ครับผมช่างเบลชอชุมพล ก็น้องๆถามวิธีการเอาคาบูเนี่ยเอาเข็มเนี่ยเข็มเคเหลี่ยมทั่วไปในวัยรุ่น มาใส่ในลูกเร่งของ N Pro ตัวเก่าที่เปลี่ยนเข็มเร่งไม่ได้นะครับพี่บอกไว้ก่อนตอนนี้คาบู N Pro ตัวใหม่ๆนั่นเป็นลูกเร่งทองเหลืองเหมือนกันวัยรุ่น แต่เขาเปลี่ยนเข็มได้เราสามารถใส่เข็ม KR ได้นะครับใส่เข็ม KR ได้ ก็อันนี้เป็นตัวเก่า น้องๆบอกว่าใส่ได้ไหมใส่ได้จะบอกเลยรุ่นว่าทำยังไงนะดูกูขายเข็มแล้วกูสอนมึงด้วยเดี๋ยวดิแน่ ถ้าวัยรุ่นมีเข็ม KR เดิมๆเลยนะครับ KR เดิมๆเลยวัยรุ่นตั้งล็อกน้ำมันไว้ที่ล็อก2นับจากข้างบนล็อก2นับจากข้างบนนะไม่ใช่นับจากตรงนี้นะนับจากข้างบนนี้ล็อก2อ้าวปั๊บแล้ววัยรุ่นดูเข็มเดิมอยู่อย่างเงี้ย นะเข็มเดิมอย่างงี้ ใช่ไหม นี่ให้วัยรุ่นตัดท้ายออกเห็นไหมให้ตัดท้ายอยู่ประมาณนี้ ให้เราก๊อปปี้มันออกมาเลยนะครับให้เราก๊อปปี้มันออกมาเลย แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมวัยรุ่น นี่ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ปั๊บ แล้วใส่ตัวล็อกเข้าไป ทุกอย่างก็เสร็จวัยรุ่น ล็อกเข้าไปทุกอย่างก็เสร็จนี่ครับลองเอาไปทำดูนะคุณดูนะมันเป็นอะไรที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายแล้วก็อย่างหนึ่งการที่เราจะแต่งปลายพวกเนี้ยอย่าเพิ่งแต่งนะครับให้ใช้ของเดิมก่อนนะครับให้ใช้เข็มเดิมของมันก่อนนะ ให้เทสดูก่อนถ้ามันไม่ได้หรือว่ามันเร่งไม่ติดมือก็ให้วัยรุ่นวัดขึ้นมา17มิลนะครับวัด17มิลแล้วก็เหลาให้แหลมหน่อยนะครับปลายเอา 1.2 มิล 1.2 มิลเข้าใจเปล่านะจำไว้แค่นี้แหละไม่บอกเลยนะขายของแล้วถามอีกแค่นี้แหละผมช่างเบลชอชุมพล